สวัสดีค่ะ วันนี้ออยจะมาตีแผ่ในเรื่องของการกินโปรตีนยังไงให้ถึงให้ถูกต้องและเพิ่มกล้ามเนื้อได้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ โค้ชออยนะคะ ปัจจุบันเป็นนักวิ่ง เป็นเทรนเนอร์ แล้วก็เป็นโค้ชโภชนาการค่ะ จบจากมหาลัยแม่ฟ้าหลวงเรื่องของการลดน้ำหนักเพื่อการชะลอวัยโดยเฉพาะเลยค่ะ อันดับแรกเราต้องมาบอกกันก่อนนะคะว่าการกินโปรตีนเนี่ยทำไมมันถึงสำคัญใช่ไหมคะ การกินโปรตีนให้ถึงนั่นหมายถึงเราสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้ และกล้ามเนื้อของเราเนี่ยแหละค่ะ มันคือเตาเผาไขมันของเราในร่างกายของเรานี่เอง ก่อนอื่นต้องเกริ่นก่อนเลยนะคะว่าคนที่ต้องการลดน้ำหนักเนี่ยนะคะมีความเสี่ยงสูงที่จะกล้ามเนื้อหายมากๆเลยนะคะ เพราะเนื่องจากว่าตั้งใจจะไปออกกำลังกาย และตั้งใจอดอาหารลดอาหารลงเนี่ยนะคะ สัดส่วนโปรตีนเลยจะลดตามลงไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยสัดส่วนในการกินอาหารโปรตีนสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักเนี่ยเท่าๆกับคนที่ต้องการ bulking ร่างกายเลยนะคะ ผลการวิจัยออกมาแล้วนะคะว่าคนที่ต้องการลดน้ำหนักเนี่ยแนะนำให้กินในสัดส่วน หนึ่งจุดแปด ถึง สองจุดสอง กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยกตัวอย่างว่าอ่ะถ้าเกิดอย่างสมมติพี่ออยเนี่ยน้ำหนัก ห้าสิบ กิโลใช่ไหมคะ ก็จะต้องกินสัดส่วน หนึ่งร้อย กรัมต่อวันเลยนะคะและในเมื่อตัวเองรู้แล้วนะคะว่าตัวเองจะต้องกินโปรตีนเนี่ยเท่าไหร่ต่อวันนะคะ คราวนี้เนี่ยเราก็มาแบ่งสัดส่วนอาหารในแต่ละมื้อกันเลยค่ะ บางคนทาน สอง มื้อ บางคนทาน สาม มื้อ หรือบางคนบอกว่าโอ้ยไม่ไหวนะ ทานต่อวันเยอะขนาดนี้อาจจะขอแบ่งเป็น สี่ มื้อได้ไหม อันนี้ได้เลยนะคะ เพราะเนื่องจากว่าการกินสัดส่วนโปรตีนให้ถึงเนี่ยต่อวันมันค่อนข้างยาก เพราะฉะนั้นเนี่ยใครมองแล้วว่าสัดส่วนโปรตีนเนี่ยที่ให้กินต่อมื้อให้พอเนี่ยอาจจะแบ่งส่วนๆให้ได้เท่าๆกันก็ได้ค่ะคราวนี้เรามาดูประเภทของโปรตีนกันบ้างนะคะ มีอยู่ สอง ประเภทด้วยกันคือโปรตีนจากสัตว์และโปรตีนจากพืชนั่นเองค่ะ ซึ่งโปรตีนจากสัตว์ก็พวกประเภทเนื้อนมไข่นะคะ แล้วก็โปรตีนจากพืชก็คือจะเป็นพวกถั่วธัญพืช หรือว่าเป็นผักในบางชนิดนั่นเองค่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือจะบอกว่า สอง ประเภทนี้เนี่ยให้ความแตกต่างต่างกันเลยนะคะ แล้วก็ให้ความต้องการกับร่างกายก็แตกต่างกันเช่นเดียวกัน โปรตีนจากสัตว์เนี่ยนะคะ ข้อดีของเขาก็คือสามารถที่จะสร้างเสริมร่างกายกล้ามเนื้อได้ดีนะคะ แล้วก็ซ่อมแซมได้ดีด้วยนะคะ เพราะว่าเขามีกรด amino acid ที่ร่างกายต้องการค่ะ แต่ข้อเสียของเขาก็คือเขาจะมีไขมันเยอะ ที่จะมีไขมันเยอะก็พวกประเภทเป็นพวกเนื้อแดง แต่ถ้าเกิดเป็นพวกเนื้อขาวปลาไก่ไข่พวกนี้นะคะ ก็จะคือไขมันน้อยๆนะคะ ไม่มีปัญหาเลยค่ะ คราวนี้เนี่ยพอมาดูโปรตีนจากพืชกันบ้าง โปรตีนจากพืชเนี่ยข้อดีของเขาก็คือไขมันน้อยนะคะ เพราะมันทำมาจากพืชนั่นเอง แต่ว่าเขาเนี่ยอาจจะสามารถได้แค่ซ่อมแซมร่างกาย ถ้าจะสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้เนี่ยจะต้องกินในปริมาณที่หลายๆเท่าตัวเลยค่ะ และข้อเสียของเขาก็คือมักจะมากับโซเดียมนั่นเอง plant-based หลายๆตัวนะคะ ลองหันไปดูข้อมูลโภชนาการกันนิดนึงนะ ข้างหลังจะมีค่อนข้างโซเดียมเยอะมากๆเลยค่ะ แต่ในขณะที่โปรตีนจากสัตว์เนี่ยโซเดียมจะต่ำกว่านะคะ คราวนี้เพื่อนๆลองเลือกกินกันดูนะคะ ว่าโปรตีนแบบไหนที่เหมาะกับเพื่อนๆค่ะ และถัดมานะคะ เมื่อเรากินโปรตีนให้ถึงแล้วเนี่ยพอเหมาะกับร่างกายต้องการแล้วเนี่ยเราก็จะต้องกินปริมาณผักหรือไฟเบอร์เนี่ยให้เหมาะสะสมกับเขาด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยจะเกิดอาการท้องอืดนะคะ มวนท้องหรือไม่ก็ตดเหม็นมีแก๊สในกระเพาะอาหารนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าการกินโปรตีนมากๆเนี่ยจะทำให้ระบบย่อยทำงานของเราเนี่ยนะคะ มีความหนักหน่วงมากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะเอาผักหรือไฟเบอร์เนี่ยเข้าไปผสมรวมกันด้วย เพื่อที่จะได้ทำให้ขับถ่ายคล่องตัวอีกเช่นเดียวกันค่ะประเด็นสุดท้ายที่อยากจะพูดถึงนะคะ ก็คือประเภทของโปรตีนแบบของแข็งหรือของเหลวนะคะ หลายๆคนบอกว่าพี่ออยคะหนูไม่สามารถทานโปรตีนได้เพียงพอต่อวันแน่ๆเลย หนูคงจะเคี้ยวได้ยากมากๆเลยนะคะ เพราะการกินโปรตีนให้ถึงเนี่ยมันยากแล้วก็เคี้ยวยากแล้วก็ใช้ระยะเวลานานเช่นเดียวกัน คราวนี้เนี่ยมาเลยมาตีแผ่ให้ฟังว่าการกินโปรตีนที่เป็นอาหารเสริมกับที่เป็นอาหารธรรมชาติเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไร เพราะถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็นโปรตีนเสริมนะคะ มันสามารถถูกดูดซึมเข้าไปใช้ในร่างกายได้ทันทีแต่ครั้งนี้นะคะอาจจะต้องดูในปริมาณที่พอเหมาะในโปรตีนในข้อมูลโภชนาการนิดนึงนะคะ เพราะว่าอาหารเสริมเนี่ยแต่ละบริษัทแต่ละประเทศเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะคะ อยากจะให้หันเข้าไปดูข้อมูลโภชนาการข้างหลังนิดนึงว่ามันมีคาร์โบไฮเดรตเท่าไหร่ มีไขมันเท่าไหร่ หรือว่ามีไฟเบอร์กากใยเท่าไหร่ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ คราวนี้มาอธิบายเพิ่มเติมสำหรับเวย์โปรตีนเป็นอาหารเสริมที่อยู่ตามท้องตลาดนะคะ มันมีหลายประเภทมากเลยค่ะ เพื่อนๆอาจจะกำลังงงกันนะคะ ว่าฉันจะเลือกซื้ออย่างไงนะคะ เอาตัวอย่างมาให้แค่ สองสาม ตัวอย่างกันก็พอนะคะเวย์โปรตีนอย่างชนิดแรกเนี่ยเขาเรียกว่า concentrate นะคะ concentrate เนี่ยราคามันจะค่อนข้างถูกลงมานิดนึงนะคะ เพราะเนื่องจากว่าเขาเนี่ยยังสกัดอะไรออกไปค่อยไม่ค่อยได้เยอะนะคะ ก็ยังมีไขมันมีคาร์โบไฮเดรตมีส่วนผสมของนมอยู่ตามทั่วไปนะคะ ตัวนี้สำหรับคนที่ไม่ได้ต้องการลดน้ำหนักมาก แต่แค่ต้องการกินสัดส่วนโปรตีนไม่ถึงกันในแต่ละวันแค่นั้นเองนะคะ ตัวที่สองก็คือเขาเรียกว่า isolate ค่ะ isolate ตัวนี้จะเอา concentrate เนี่ยมาสกัดอีกทีนึงนะคะ เพื่อให้มันเจือจางในความส่วนของไขมันนะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้สัดส่วนโปรตีนได้มากขึ้น แต่ตัวนี้ค่อนข้างแพงนะคะ ตามท้องตลาด เอาจริงๆเนี่ยถ้าใครมีกำลังซื้อในส่วนตรงนี้ก็แนะนำได้นะคะ เพราะตัวนี้มันสามารถดูดซึมได้ดีเช่นเดียวกันค่ะ ข้อมูลที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ อยากจะให้ดูผู้ผลิตนะคะ หรือโรงงานผลิตด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศนะคะ หรือทำที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยอยากจะให้ดูรายละเอียดของเขานิดนึงนะว่าเขาใส่ใจในกระบวนการผลิตหรือเปล่า หรือบางเจ้าเนี่ยอาจจะไปจ้างผลิตนะคะ แต่ว่าไม่ได้รับมาตรฐานเลย อาจจะต้องดูมาตรฐานเหล่านี้เช่นเดียวกัน เพราะเนื่องจากว่ามันมีข้อมูลเกี่ยวกับการดูดซึมของของร่างกายเหมือนกันนะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นบางอย่างเนี่ยนะคะ บริษัทเนี่ยเขาก็สามารถที่จะสกัดสารออกมาได้ไม่ค่อยดีนะคะอ้อและอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะคะ โปรตีนที่มาจากพืชเนี่ยนะคะ มันมีหลายอย่างเหมือนกันนะคะ มันมีจากพวกถั่วนะคะ ถั่วลันเตา ถั่วเขียวนะคะ หรือไม่ก็ถั่วเหลือง หรือไม่ก็ พืชต่างๆนะคะที่นำเข้ามาเป็นโปรตีนให้พวกเราทานนะคะสำคัญที่สุดนะคะคือโปรตีนที่มาจากถั่วเหลืองเนี่ยมันจะมีสารไฟโตเอสโตรเจนคือหมายถึงว่าเป็นสารของฮอร์โมนเพศหญิงนั่นเองนะคะอาจจะมีส่วนผสมที่จะทำให้สะโพกของเราหรือก้นของเราเนี่ยผายได้หรือว่าเป็นการสะสมไขมันในบริเวณหน้าท้องของเราก็ได้นะคะอันนี้เนี่ยเราจะต้องดูข้อมูลของผู้ผลิตนิดนึงนะว่าเขาเนี่ยสกัดสารไฟโตเอสโตรเจนเนี่ยออกไปแล้วหรือยังถ้าทานไปบ่อยๆมากๆเนี่ยจะมีการสะสมที่ไขมันช่องท้องได้มากเช่นเดียวกันค่ะอ้ออีกเรื่องนึงนะคะที่สำคัญมากๆเลยถ้าต้องการที่จะรักษากล้ามเนื้อเอาไว้แล้วเนี่ยต้องอย่าลืม weight training หรือ bodyweight กันนะเพราะว่าการกินโปรตีนเข้าไปแล้วเนี่ยเข้าไปซ่อมเข้าไปเสริมแล้วเนี่ยแต่ถ้าเกิดเราไม่ build body ขึ้นมาหรือทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันฟิตมัน firm เนี่ยก็ทำได้ยากเหมือนกันนะคะเพราะว่าการ weight training เนี่ยมันสามารถช่วยรักษากล้ามเนื้อของเราได้ดีและก็สามารถเพิ่มมวลกระดูกได้ด้วยค่ะ วันนี้พี่ออยก็เอาเรื่องของโปรตีนเนี่ยหลายๆประเภทหลายๆส่วนหลายๆของการกินเนี่ยมาอธิบายให้ฟังแล้วนะคะใครสนใจที่อยากจะปรึกษานะเรื่องการลดน้ำหนักเรื่องการกินสัดส่วนให้ถูกต้องว่าจะต้องกินแบบไหนลดมาตั้งนานแล้วนะยังไงก็เอาไม่ลงสักทียังไงทักมาปรึกษาพี่ออยกันได้ค่ะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย